ใช่วันนั้นได้คุยกับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะท่านพลตำรวจตรีสมประสงค์นะก็ได้เรียนท่านแล้วว่า แต่ละสน.นี่ ลงมันไม่ได้เป็นโรงพักของประชาชน ไม่ได้เป็นโรงพักของประชาชนอย่างแท้จริงการปฏิบัติแต่ละสน.ก็ไม่เหมือนกันด้วยก็อย่างที่สน.ห้วยขวางสน.ชนะสงครามก็ปฏิบัติกับประชาชนด้วยความเป็นมิตรนะคะมันก็จะสร้างบรรยากาศที่ดีแต่สน.นี้นะคะสน.สำราญราษฎร์นี่จะมีปัญหาตลอดถึงได้มีปัญหาการสาดสี นะคะก็ต้องพิจารณาตัวเองด้วยนะคะสำหรับสน.สำราญราษฎร์นี้ นที่จะต้องเกี่ยวข้องกับพื้นที่ในบนถนนราชดำเนินพื้นที่การชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ปรับปรุงตัวเนาะการเป็นมิตรกับประชาชนมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรจนเกินไปนะคะสร้างบรรยากาศที่ดีดีกว่านะจะได้ไม่ได้มีกรณีสาดสีอะไรกันอีกแล้วก็ไปโทษผู้มาชุมนุมอีก อย่างวันนั้นก็ได้ทราบว่า ก็ไม่ได้อำนวยความสะดวกนะเด็กก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอะไรแบบนั้นด้วยนะแต่ว่าคนที่เป็นประชาชนธรรมดาไม่ได้มีอาวุธ ไม่ได้มีอำนาจต่อรองอะไรเลยนะเขาก็ไม่สามารถจะเรียกความสนใจ จากผู้มีอำนาจได้ยกเว้นเขาจะต้องใช้วิธีหาวิธีการมาใช้ค่ะพูดกันดีๆก็ไม่เคยรับฟัง
และตอนมาถึงเจอน้องอัวแล้ว น้องอัวเป็นยังไงคะยังเข้มแข็ง
แล้วน้องหัวเขาก็สดใสเข้มแข็งไม่มีปัญหาอะไรนะก็ชื่นชมว่าเขาไม่มีปัญหาแล้วก็บอกเขาบอกว่ามาตรา116เนี่ยก็ได้บอกกับเขาว่ามาตรา ไอ้116เนี่ยนะคะมันไม่ได้น่ากลัวอะไรอะพอขึ้นสู่ศาลแล้วจากประสบการณ์ที่ผ่านมาจากกลุ่มคนอยากเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็หลุดคดีหมดอะมันเป็นคดีที่ลกศาลด้วยนะ ไม่ได้สมเหตุสมผลที่จะตั้งข้อหานี้กับเยาวชนค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นว่า ไม่สมควรที่จะตั้งอ่ะเพราะเขาชุมนุมกันโดยสงบสันติปราศจากอาวุธแล้วก็เป็นการใช้เสรีภาพในการแสดงความเห็นทางการเมือง อย่างสันตินะเพราะว่าถ้าผู้นำรัฐบาลนะพูดอย่างหนึ่งว่าจะรับ ทางปฏิบัติก็อย่างที่เราเห็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะให้เชื่อใครนะ
แล้วเท่าที่ทราบจะมีใครที่จะโดนหมายจับแบบน้องอัวอย่างอีกไหมคะ
ก็เห็นว่ามีรอยอีกต้องเยอะนะคะแต่ว่าน้องอัวนี่เหมือนกับเขามองว่าเป็นแกนนำก็จะโดนคดีพวกความมั่นคงมาตรา116ด้วยวันนี้ก็ทราบว่า มีไปที่สน.ชนะสงครามอีก6คนใช่ไหมคะอย่างที่วันนี้ที่เวลาเดียวกันที่สน.ชนะสงครามก็ไม่มีปัญหา ก็ได้รับการปล่อยตัวในชั้นสน.ค่ะ
คือวันนี้คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วใช่ไหมครับเรื่องการประกันตัวในชั้นสอบสวนแล้วเขาแจ้งว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็น่า เขาก็บอกว่าขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะคะแต่ว่าเท่าที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ได้เห็นแล้วว่าดุลพินิจของศาลออกมายังไงก็ส่วนมากที่เราเห็นก็คือการปล่อยตัวโดยไม่เรียกหลักทรัพย์ค้ำประกัน แต่การที่ต้องใช้หลักตำแหน่งสสใช้ตำแหน่งนักวิชาการเนี่ยก็เป็นการประกันในชั้นสำรองว่าถ้าเกิดในชั้นแรกเนี่ยไม่ต้องใช้แต่เราก็ต้องยื่นเก็บไว้ที่ศาลให้เป็นหลักฐานว่าถ้าเกิดมีการผิดเงื่อนไข ก็ถึงจะเรียกหลักทรัพย์ค่ะก็เป็นการวางหลักทรัพย์สำรองไว้เฉยๆ
แล้วเดี๋ยวสสเจี๊ยบก็จะเดินทางไปศาลอาญาด้วยใช่ไหมครับ
ก็ ค่ะก็จะไปดูแต่ว่าวันนี้ก็คงจะให้อาจารย์ธรรมศาสตร์นะคะ
อืม
จำชื่อไม่ได้แล้วอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงก็น่าจะเป็นอาจารย์ของน้องเนี่ยมาด้วยก็อาจารย์บอกว่าอาจารย์ก็เตรียมมาเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็อยากจะให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์
อืม อาจารย์จะเป็นนายประกันให้
แล้วก็ใช่เป็นนายประกันแล้วก็จะได้ให้สังคมเห็นด้วยว่าไม่ใช่เฉพาะสสก้าวไกลหรือสสเพื่อไทยหรือสสฝ่ายค้านเท่านั้นนะคะ ที่สนใจแล้วก็ให้การปกป้องสิทธิในการแสดงความคิดเห็นของนักศึกษาเพราะฉะนั้นอาจารย์ของพวกเขาในรั้วมหาลัยอาจารย์ก็ได้ออกมามีบทบาทแล้วนะคะ
ครับแล้วเรื่องของไทยภักดีที่สสเจี๊ยบโพสต์ว่าแบบพร้อมที่จะไปเป็นนายประกันด้วยเหมือนกันอันนี้ครับคือยังไงครับ
ค่ะ <laughs> ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นทั่วไปที่ลงในโซเชียลใช่ไหมก็คิดอย่างนั้นจริงๆนะคะ ก็คิดอย่างนั้นจริงๆ
คือหมายถึงว่าสสก้าวไกลก็พร้อมที่จะเป็นนายประกันให้กับทุกกลุ่มทุกฝ่ายที่ออกมาเรียกร้องทางการเมืองใช่ไหมครับ
ก็แน่นอนค่ะถ้าใครคุกคามนะถูกอำนาจรัฐ คุกคามเสรีภาพในการแสดงออก ภายใต้รัฐธรรมนูญมันก็ต้องไม่เลือกปฏิบัติอ่ะ มันก็ต้องไปให้กับทุกกลุ่มอ่ะค่ะ แต่คิดว่าก็ไม่เห็นมีวี่แววว่าจะโดนนะคะก็เดินทางกลับบ้านโดยรถบัสโดยสวัสดิภาพทุกท่านค่ะ
แต่ว่าถ้าโดนก็สสก้าวไกลก็พร้อม
<laughs> พร้อมอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็สสอมรัตน์นะครับสสเจี๊ยบ เดินทางมา เพื่อ เป็นนายประกันนะครับให้กับ จุฑาทิพย์สิริขันธ์นะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ จะเดินทางออกนะครับผมแล้วก็จุฑาทิพย์ก็ถูกคุมตัวไปที่ศาลอาญาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยวันนี้จะมีอาจารย์ธรรมศาสตร์นะครับเป็นนายประกันให้นะครับผม ก็เรียกได้ว่าเราจะเจอสสเจี๊ยบนะครับทุกๆที่นะครับที่มีการจับกุมตัวนะฮะไม่สสเจี๊ยบก็จะเป็นสสท่านอื่นของก้าวไกลนะครับที่จะเดินทางมาสม่ำเสมอนะครับผม
ลีไปไงลี
เนี่ยเดี๋ยวขอก็สสเจี๊ยบก็จะ ชวนพี่น้องประชาชนแล้วก็นักข่าวเดินทางไปด้วยนะครับคนที่ไม่มีรถนะครับไปที่ศาลอาญาต่อไปครับคุณผู้ชม